สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ก็เป็นวันแรกนะครับของเดือนนี้นะครับ 2 เดือนละไม่ได้เข้ามานะ ก็พาเจ้า GAC Aion Y Plus 410 Premium เดินทางเส้นทาง 108 ที่คุ้นเคยนะครับ เข้าจากตัวอำเภอฮอดนะครับ สู่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แต่วันนี้เราจะพุ่งไปที่อำเภอสบเมยนะครับ <coughs> ลองวางแผนกันก่อนว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้ดอกบัวตองยังจะมีอยู่ไหมนะ หรือว่าร่วงโรยไปหมดแล้วนะครับ เพราะผ่านไปเดือนเสร็จๆ แล้วเนาะ ตั้งแต่พฤศจิกา จริงก็ไม่มีอะไรหรอก หาเรื่องเที่ยวนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ดูเส้นทางดูอะไรนะครับ ตอนนี้น้ำก็ลดลง ในสภาวะปกติ น้ำก็ใสอยู่นะครับ นะครับ น้ำแจ่ม น้ำแจ่ม ก็จะเป็นพื้นทรายนะครับ หลังจากที่ฤดูฝนที่ผ่านมาก็จะมีน้ำป่า น้ำหลาก น้ำนอง สีแดงเข้มเลยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะ จากปี 2566 นะ ปีที่แล้วนี่หฤโหดในชีวิตเลยนะ ต้นปียันท้ายปีนะ ก็ดูแลภารกิจทางครอบครัว ปีที่แล้วดูแลแม่นะครับ ที่ป่วยหนักเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจกู้หนี้ยืมสินสร้างบ้าน ขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆ จนดูแลแม่เนาะ ติดเตียงไป 2 เดือน 2-3 เดือนนั่นแหละ แล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ นี่ก็จะครบรอบอีกไม่กี่วันนี่แหละนะครับ ตอนนี้ปีนี้ 2567 ก็ดูแลคุณพ่อนะครับ ย่างเข้าปีที่ 81 ละนะครับ ไม่กี่เดือนก็ครบ 81 ละ ก็ไปตามอาการนะครับ สภาวะของคนเฒ่าคนแก่ก็เป็นอย่างเงี้ย แต่เราก็จะไปที่ไหนไกลๆ ก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่กันสองคนครับ แต่โดยภารกิจส่วนตัวบางครั้งเราก็ต้องมีบ้างนะ ไม่ทำหน้าที่ส่วนตัวมันก็ไม่ดีนะครับ ก็ต้องบริหารบาลานซ์ชีวิตให้ได้ ส่วนภารกิจในเรื่องของการทำงานนะครับ สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้นะ ตั้งแต่เป็นครูผู้ช่วยนะครับ เพื่อจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะ ใช้ร่นระยะเวลาใช้พัฒนาตนเองตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เสร็จสิ้นไปละตั้งแต่ 2557 จนถึง 2567 ปีนี้นะครับ เมื่อตุลาคมที่ผ่านมาก็ครบรอบนะครับ ในเรื่องของ DPA เขาเรียกว่าระบบ PA นะครับ ยื่น DPA ไปทั้ง 2 รอบก็คือ 3 ปีงบประมาณนะครับ แล้วก็ ยื่นขอเลื่อนขอมีวิทยาฐานะนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะพฤศจิกายน ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการนะครับ ก็ผ่านพ้นมาละอยู่ที่สำนักงานเขตกับระบบ TPA เขาที่มีการปรับแก้ปรับจูนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้มันก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับเกณฑ์ใหม่นะ 1 ปีงบประมาณละ 1 ครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อก่อนนี่ว่าเทอมละ 1 ครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสละนะครับ มันเป็นโลกมายานะครับ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือ เราได้ทำหน้าที่ของเราทุกวันนะครับ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามระบบราชการตามระเบียบหลักเกณฑ์วิธีการต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ส่วนใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ให้เราไม่ได้เราก็ไม่ได้เสียใจถือว่าเราได้ทำตามกฎเกณฑ์แล้วนะครับ โอ้ปัญหาเยอะใครที่ยังไม่ได้ยื่นก็ลองเตรียมดูแล้วกันนะครับผมผ่านมาแล้วก็เหมือนกับ ยกหินออกจากอกนะ บ่งน้ำออกจากแผลนะประมาณนั้นนะ ไม่ได้ทำมันก็คัดค้านสายตาคัดค้านความตั้งใจเรานะครับ เมื่อได้ทำไปแล้วผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะ นี่ก็ตรวจเช็คในระบบตลอดก็อยู่ในขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบคุณสมบัติโอ้อะไรวุ่นวายก็แล้วแต่เขานะ ถ้าคิดว่าเราอยู่พื้นที่สูงแล้วลดไม่ได้แล้วก็ไม่เอานะแต่ยื่นมาละเขาจะตอบไหมก็ตอบเป็นลายลักษณ์อักษรมาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราก็เช็คคุณสมบัติอะไรตามหลักเกณฑ์หมดแล้ว มันน่าเบื่อครับแบบการพัฒนาการศึกษาไทยก็อย่างนี้แหละนะครับ คนทำงานก็ทำไป ผมไม่พูดเยอะละ เพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะละโลกใบนี้อย่าไปหาอะไรที่ความสมบูรณ์แบบอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรคนเราเกิดเป็นคนน่ะมันก็ต้อง โลภโกรธหลงนะครับมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก อคติซีก็มีนะครับ อะไรก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นตามหลักธรรมตรงนี้เราก็ประคองตัวดีกว่านะครับ มันไม่ใช่คำตอบในชีวิตละ เราทำบทบาทหน้าที่ของเราตัวเองตรงนี้ไม่ให้บกพร่อง ให้บกพร่องน้อยที่สุดก็แล้วกันนะ ให้ครบถ้วนนะครับตามที่ พึงมีพึงได้พึงทำได้นะครับ มาโฟกัสการทำงาน มันก็คืออาชีพนะอาชีพครูอาชีพ ครูและบุคลากรศึกษาข้าราชการครูนะก็จะมีตำแหน่งครูตำแหน่งผู้บริหาร ก็ประมาณนั้นนะสายการสอนกับสายบริหารเพราะฉะนั้นเราอยู่สายการบริหารแล้วก็ คือถือธงนำของ โรงเรียนนะครับ ที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็ต้องใช้ตรงนั้นนะครับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ พัฒนาคน ตั้งแต่ครูบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนนะ แล้วก็เน้นผู้เรียนคือผลลัพธ์นะ แต่มันจะมีความเกี่ยวข้องกับ stakeholder ผู้ปกครอง องค์กรต่างๆนะครับ องค์กรส่ง ท้องถิ่นชุมชนนะครับ บ้านวัดโรงเรียนภาคีเครือข่ายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ใครมาเป็นอาชีพครูก็จะรู้ว่าสนุกสนานยังไงนะครับแต่ว่ามันเป็น ความท้าทายดีนะครับเพราะว่า เราก็ผ่านมาเป็น20กว่าอาชีพแล้วนะทำไปทุกอย่าง สุดท้ายก็มาอยู่อาชีพนี้ก็ขอเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วกันนะ ก็สุดมันไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนการสร้าง สะสมตบะบารมีให้ตัวเองนั่นแหละนะครับ จะเป็นพระอาชีพสุดท้ายคงไม่เป็นละขอเป็นพระในคราบฆราวาสนี่แหละนะครับ อาจารย์เบียร์เขายังสอนธรรมะได้เลยเราเนี่ยไม่สอนใครนะครับ เราขอสอนตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยก็พอละ ไม่อาจหาญนะครับอย่าไปสั่งสอนครูอย่าไปสั่งสอน แนวทางการบริหารกันซึ่งนี่ไม่เอาละนะครับ คงเป็นแนวคิดแบบปัจเจกบุคคลนะ อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้าเนาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า เรานี่น่าจะมาแนวพระปัจเจกพุทธเจ้านะเรียนรู้ได้เสร็จปุ๊บก็ พอประมาณตนนะครับแต่ว่าก็คงไม่ถึงขนาดนั้นก็คงเป็นพระ เป็นสาวกนะ <coughs> เรียนรู้จาก พระพุทธเจ้านะผู้ตรัสรู้ธรรมแล้วพระอรหันต์พระอะไรต่างๆแล้วก็มาปรับใช้ในชีวิตให้บรรลุธรรมบรรลุมรรคผล ได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็เอาแล้วนะ ไม่โลภละเมื่อก่อนเนี่ยโอเคตอนเป็นเด็กๆตอนนี้ประสบการณ์ไม่เยอะนี่ ทำอะไรก็อยากเป็นอยากได้ทำเต็มพิกัดนู่นนั่นนี่นะ แต่เรามาดูแล้วเนี่ย เมื่อประสบการณ์ชีวิตมันสั่งสอนเรามาเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้ว่า อย่าไป over action นะ อย่าไปทำอะไรที่เกินตัวนะ อย่าไปคาดหวังอะไรที่มันสัมผัสไม่ได้อะไรเงี้ย เอาสิ่งที่สัมผัสได้ก็พอละนะครับ อย่าไปมุ่งแต่ว่าโอ้ยทุกคนจะต้องมาเชิดชูสรรเสริญเรา เกียรติยศต่างๆมันเป็นภาพลวงตานะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่โรงเรียนขนาดกลางโรงเรียนมีชื่อเสียงโรงเรียนเด่นดังโรงเรียนอะไรต่างๆก็อยากนะก็คนอยากมันก็จะแข่งขันกันนะ ความจริงการแข่งขันมันก็ดีนะทำให้เรายกระดับชีวิตแต่ความจริงแล้วการทำงานหรือว่าต่างๆไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใครก็ได้แต่เราแข่งขันเขาเรียกว่ามีเป้าหมายสำหรับตนเองนะ เอาชนะเป้าหมายของตัวเองเราให้ได้แต่ทุกวันนี้เราก็ปรับไปที่เป้าหมาย ไม่แข่งขัน เพราะว่ามันจะทำให้เสียมิตรภาพนะ แต่คุณภาพเราไม่ยอมถอยอยู่ละคุณค่าของงานเราต้องมีอยู่ละ แต่จะให้ไปแข่งขันรางวัลชิงดีชิงเด่นแต่ว่าทำอะไร บางครั้งมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อเป็นมายาโลกนั่นแหละนะ โลกธรรมแปด มี ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา <coughs> แล้วมีอะไรอีก ลาภยศสรรเสริญ นินทา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรากำหนดนะถ้าเราเข้าใจเราก็ หันกลับมาดูครอบครัวดีกว่า มาดูครอบครัวมาดู พ่อแม่ลูกเมีย <coughs> ภารกิจที่ต้องดูแลและที่สำคัญที่สุด <coughs> ดูแลผู้อื่นเนี่ยมาตลอดชีวิตแล้วนะมันเหนื่อยล้า <coughs> ดูแลตนเอง สุขภาพเรานะครับ สุขภาพกายสุขภาพจิตสำคัญ แล้วก็ดูสภาพเศรษฐกิจของตนเอง สภาวะเศรษฐกิจทางการเงินในครอบครัวเราอย่างตัวเราเนี่ย จ่ายให้คนอื่นตลอดอะไม่ได้จ่ายให้ตัวเองไง โอ้โหผ่านไปเกือบ50 ปีเนี่ยแทบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ ให้ผู้อื่นตลอดบางครั้งก็โอ้ มันจะช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าก็ คิดในแง่ดีคือเราได้ทำหน้าที่ความกตัญญูกตเวทีความรับผิดชอบดูแล ลูกเมีย ดูแลครอบครัว ดูแลชุมชน ดูแลสังคม ดูแลองค์กร มันก็ทำหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนแล้วนะ แต่อย่าไปหวังเลยว่าใครจะมาอวดอ้าง หรือว่าจะมาชื่นชมเรา เป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีแล้วนะ เพราะว่าดีก็คือดี ทำดีก็คือดี จะไปบอกว่า โอ๊ย ทำดีทำไมไม่ได้ดี ทำไมคนโน้นไม่โน่นนั่นนี่ มันก็ไม่ได้นะ โอ้โห รถติดเยอะเลยนะครับ งานงอกละ นี่ ไปไหนกันนะ ห้ามแซงด้วยนะ แซงนี่อันตรายมากนะครับ รถสวนมา ก็เหมือนเนี่ย ก็เหมือนรถติดนี่แหละ เป็นทางยาวไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปรับผิดชอบใครอะ รับผิดชอบตนเองให้ได้ก่อนนะ รถเขาก็รับผิดชอบเขา มีแรงขึ้นไหวไม่ไหว สปีดยังไงเนี่ย มันก็เป็นตัวอย่างที่ดี อย่างเรา เราก็ต้องไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น ไม่เป็นภาระผู้อื่น เห็นไหม เขาก็เหยียบขึ้นไปยังไง เมื่อกี้มีแต่รถถอยเนาะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างนี้แหละ เหมือนชีวิตนาวาลำเนี้ย ก็สุดท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเมีย หัวหน้าลูกน้อง หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้อยู่กับเราหรอก มีตัวเราเนี่ยที่อยู่กับตัวเอง มีดวงจิตของเรานะที่ต้องอยู่กับเราเนี่ย จิตสะอาดหรือว่าจิตขุ่นมัว <coughs> หรือว่าจิตมืด มันก็อยู่ที่เราตลอดไปแหละนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เอาอะไรเยอะละ ประคองไป ไม่ต้องทำบุญเอาหน้า ไม่ต้องทำงานเอาใจใครจนเวอร์ไปนะ แต่ว่าทำตามบริบทตามหน้าที่เรานะถูกละนะ ตอบสนองนโยบายนะครับ ทำงานตามภารกิจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายนะ บริหารจัดการวางแผนให้ขับเคลื่อนองค์กรนะครับ จัดสรรแบ่งงานนะครับ ให้คุณให้โทษต่อทีมงานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาให้ถูกต้องยุติธรรมไม่มีอคตินะครับ วางตนเป็นกลางนะครับ เนี่ยเราก็ทำอยู่นะที่พูดนั่นแหละ แต่ว่ากระแสหรือว่าสิ่งที่เขาจะมองยังไงนะมันเป็นเรื่องของเขาอะ แต่เรามีหลักเกณฑ์หลักการของเรา มีหลักคิดแนวคิดที่เป็นของตัวเองนะแต่ก็บูรณาการมาจากหลักคำสอนนะทางพระพุทธศาสนาทาง ผู้เคย มีประสบการณ์นะมาก่อนนะก็ถ่ายทอดเก็บเกี่ยวจากพี่เพื่อนน้อง จากผู้บริหาร รุ่นพี่อะไรเงี้ยนะครับ จากคำแนะนำอะไรต่างๆ จากตำรานะ ก็เอามาประกอบกันหลายๆด้านหลายๆส่วนนะครับให้มันบรรลุผล เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณ11ปี อดทนเอานะครับ ยังไม่รู้เลยว่าปี2ปี3ปีเนี่ย <coughs> จะเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากโควิดนะก็คล้ายๆสงครามโลก แต่เป็นสงครามโรคทางโลกปั่นป่วนไปละนะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว4ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ สงครามโลกจริงๆอ่ะที่จะรบกันจริงๆเนี่ยก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะ หลากหลายดินแดนต่างๆทั่วโลกก็มีจุดปะทะกันหลายประเทศนะ หลายกลุ่มนะ อย่างบ้านเราก็ตะเข็บชายแดนเนี่ย ก็พยายามกระตุ้นนะให้เกิด สงครามให้เกิดการกระทบกระทั่ง เป็นที่มาที่ไปหมดนะ อยากจะหาแนวร่วมอยากจะก่อความไม่สงบอยากจะก่อความวุ่นวายเนี่ย มันเป็นสันดานของคนที่ไม่รักดีนะ ก็นี่แหละครับคือมนุษย์ละ แต่ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น หน่อยตายไปเกิดมาก็เป็นขี้ข้าคนอื่นเป็น ขี้กากขี้เกื้อนเป็นสุนัขรับใช้เป็น โอ้ย เยอะแยะมากมายพวกนี้จะเป็นลักษณะนั้นทั้งหมด เพราะว่าไปทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นไว้เยอะ แต่คนที่ทำคุณงามความดีเขาก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่างเราคงกลางๆอ่ะไม่ได้จิตใสสะอาดจนเป็นคนดีทั้งหมดก็ไม่ใช่นะ ก็อยู่ในโลภโกรธหลงอยู่แต่ว่า คิดว่านะประเมินเองก็เกิน 60% นะก็ถือว่าเป็นคนที่ดีอยู่ ยังไงก็ต้องไปภพภูมิที่ดี สาธุสาธุ ก็ตั้งใจว่าทำอะไรก็ทำให้ดีให้ถูกต้องเหมาะสมนะแก่การ มาพูดถึงอดีตเราก็เคยผิดพลาดนะ เคยทำสิ่งที่ไม่ควรทำตั้งเยอะแยะ เคยทำอะไรที่ไม่ตั้งแต่ ไม่ควรพูดเราก็พูดไม่เคยทำเราก็ทำนะ ไม่เคยคิดเราก็คิด ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดกับตัวเรามันก็เกิด ไม่อยากให้เกิดกับตัวเรามันก็เกิด แต่ว่าเราจะไปยึดติดอดีตก็ไม่ได้ละนะ แต่ก็มีอีกหลายเรื่องราวที่โอ้โห ทำได้ดีมากๆทำได้ดีเกินคาดก็มีเยอะแยะนะ เพราะฉะนั้น ตัวตัดสินเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วนะ จะตัดสินยังไงไม่ต้องให้ใครมาตัดสินเราหรอกหรือว่าเขาจะอยากจะตัดสินก็ปล่อยเขาตัดสินไป แต่จิตเราให้มัน ยกระดับจิตให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นไปตาม สภาวะไปตาม ความเหมาะสมเหตุปัจจัยนะเพื่อที่จะรักษาตนเองรักษาจิตตนเองเนี่ย ดวงจิตวิญญาณของเราให้อยู่ภพภูมิที่ดีไม่อยู่ไปในภพภูมิทุคติไม่ตกต่ำไปในอบายภูมิทั้งสี่ นั่นก็เป็น ความคาดหวังเป้าหมายสูงสุดในชีวิตนี้ดวงจิตนี้และตลอดไปนะ เจอพระพุทธศาสนาตลอดไปเช่นกันนะครับ ก็ใครจะว่าเราบ้าบอคอแตกหรือว่าเอ๊ะมันทำอะไรของมันคิดอะไรของมันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องของเขาอะนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการประมวลความคิดประมวลประสบการณ์ของชีวิตที่เรา ผ่านมาทุกสมรภูมิ ที่ได้สัมผัสมาทั้งทางโลกทางธรรม ผู้คนนะ หน่วยงาน บริษัท เอกชนภาครัฐ กึ่งวิสาหกิจอะไรก็ว่าไป แล้วก็ทุกองค์กรมันจะมีคนแต่ละประเภทเนาะ อยู่แฝงอยู่ มีทั้งคนสร้างการดีมีทั้งคนสร้าง ความ ชั่วนะในองค์กรเยอะแยะนี่ก็มีอีกเรื่องนะ มีอย่างเดียวครับอุเบกขาความวางเฉย ก็ต้องวางเฉยลดเสีย ก็ว่ารถติดติดนี่นะครับการเดินทางก็จะมีอย่างเงี้ย เราก็ขอให้เดินทางรอดปลอดภัยนะ ก็ทำความดีนี่แหละนะครับความดีจะ ช่วยเราพูดถึงเรื่องความดีนะ เวลาเราเห็นข่าวผู้ประสบภัยอะไรถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับ10 บาท20 บาท100 บาทอะไรก็ว่าไป อย่างอุทกภัยน้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายที่ก่อนก็100 200อะไรมีโอกาสก็ทำบุญไปโอนไป เช็คหน่อยนึงว่าองค์กรที่ เราโอนไปช่วยมันถูกต้องใช่หรือไม่นะ อย่าให้เป็นมิจฉาชีพหรือคนที่หาผลประโยชน์กับคนอื่นก็แล้วกันนะแต่เราตั้งจิตตั้งใจก็ทำไปนะครับตอนนี้ภาคใต้ ถ้ามีโอกาสก็ช่วยพี่น้องภาคใต้ด้วยนะ ไม่แยกแยะศาสนาไม่แยกแยะเชื้อชาตินะครับ อย่างน้อยก็เป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งให้เรา หลุดพ้นในสิ่งที่ไม่ พึงประสงค์นะครับประมาณนั้นนะ อย่างถนนนะเมื่อก่อนเราก็ซื้ออะไรไปช่วยเขาในเราไม่สามารถทำถนนได้เราก็ซื้อสปอนเซอร์ซื้อน้ำ เครื่องอัดลมให้คนงานเขาเนี่ย ก็ถือว่าเราได้ทำแล้วนะส่วนหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเราได้ทำสะพาน เหมือนเราได้ทำถนนทำให้คนเดินคนได้ใช้ประโยชน์ นะครับ มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนยากไร้นะ บางครั้งเขาเดือดร้อนก็ช่วยเขาไป ตามกำลังครับ 5 บาท 10 บาท 100 บาทอะไรที่มันไม่เดือดร้อนนะ ไม่ใช่ไปให้เป็นพันเป็นหมื่นหรอก เดี๋ยวไปเจอคนหลอกก็จะมาเสียใจอีกนะ จะแทนที่จะได้บุญก็ จะเป็นอกุศลแทนนะ แต่ที่สิ่งที่สำคัญก็ควรเรียงลำดับนะ เรียงลำดับทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะ อย่างเช่นดูแล พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้คือเนื้อนาบุญของโลกนะ ตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้นะ ตรัสไว้ เมื่อ 2,000 กว่าปีละ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ ไล่ไปจน ไอ้เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องอะไรต่างๆ แต่คน ที่ไม่สมประกอบสัตว์เดรัจฉานโน่นนั่นนี่ใครจะรักก็ได้นะ แต่ว่าอานิสงส์มันก็น้อยไปตามกรรมนะ ว่าเขามีกรรมแล้วเขาต้องรับกรรม แต่เราก็ช่วยเขาอนุเคราะห์เขาก็ได้บุญละส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำ แต่ถ้ามาเทียบกันนะ มันก็ต้องให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่งเสริมให้คนดีมีอำนาจส่งเสริมให้คนดี ได้อยู่ดีมีความสุขอะไรประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คืออย่างที่เราเดินทางเนี่ยที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะเชื่อมโยงมาก็คือ พระสงฆ์บางครั้งก็เดินเดินตามทางเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเท่าที่ดูเอาเป็นว่า 50-50 ด้วยกันนะมองโลกในแง่ดีแล้วกันนะแต่ความจริงแล้ว คนที่หากินกับพระเนี่ยเยอะนะ ก่อนก็เคยเจอนะ เป็นพระปลอมอ่ะก็มี หากินอย่างเงี้ย ขอทานปลอมอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็มีนะ แต่พระที่ดีๆพระเดินธุดงค์จริงๆก็มีอย่างสมมติว่าเราได้ให้ไง ให้น้ำอะไรท่านอะไรเงี้ยก็จะดีที่สุดแล้วนะครับหรือว่าตอนเช้าก็ใส่บาตรท่านอะไรเงี้ย แต่เรื่องปัจจัยนี่ผมไม่ค่อยสนับสนุนแล้วนะผมก็เหมือนจะเคยอยู่นะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนให้มิจฉาชีพมาทำงาน เดี๋ยวละผีปลอมบวชอะไร ของปลอมมันก็มีเยอะ กวักรถระวังให้ดีนะครับ ป้ายดีๆเขาไม่กวักหรอกครับเขา เหมือนหลวงตาชื่นเขาเดิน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 ไปโปรดสัตว์ โปรดเทวดาซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกนะโปรดสัมภเวสีอะไรต่างๆเขาก็ได้รับบุญกุศลนั้นไป ไอ้คนมันไม่ดีมันก็ไม่มีมันก็ไม่ดีนะ เราอาจจะได้บุญนะอย่างที่เราเห็นนะพวกกวักรถขึ้นมาแล้ววันแบบขอบิณฑบาตขอเงินขอทองขอซื้อกดอะไรเงี้ยอ้างอะไรเงี้ยนะ เราก็ได้บุญเหมือนกันแล้วแหละ ได้บุญเพราะเราเจตนาจะให้ได้บุญไงมันก็ได้อยู่นะครับ สมมติว่าเราจะได้100เราอาจจะได้สัก 50-60 นะ แต่ถ้าไปเจอสายพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เราแทบจะได้90 100เลยนะครับ เนี่ยน้ำหนักมันต่างกันอย่างที่เราจะให้หมาข้างถนนเนี่ย อาจจะได้สัก5ได้สัก10อะไรเงี้ย ใช่ไหม ว่าหมามันก็ไม่สามารถไปสอนคนสอนธรรมได้เนี่ย หมาบางตัวก็ไม่ดีอ่ะเป็นพิษสุนัขบ้าไล่กัดคนอื่นทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี้ย เห็นไหมความแตกต่างของกรรมมันพูดยากเพราะฉะนั้น เรารู้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะครับแล้วก็จิตปล่อยวางให้เป็นกุศลให้มากที่สุดก็แล้วกัน ก็ถือว่าเอาเนี่ยสรุปก็คือทำดี คิดดีพูดดีทำดีก็คือดีนั่นแหละนะครับแต่ใครจะคิดยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าเงินของท่าน หรือว่ากำลังของท่านนะครับเราไม่สามารถตัดสินใครได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วที่ตรงเนี้ยก็เป็นที่ที่ทางขึ้นนะที่เป็น ประวัติศาสตร์ของชีวิตเรานะก่อนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เอาใจฟีโน่มาเนี่ยรถมาดับอยู่ตรงเนี้ยฝนตกเนี่ยอมก๋อย60 กิโลตรงเนี้ย เอาฟีโน่มาเอาพลุงพลังเอายาเอาอะไรมาจากศูนย์ศรีพัฒน์นะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไปถวายเทียนพรรษานะให้พระปฏิบัติโน่นแม่ลาน้อยนะ เราก็เคยมาละนะ คิดว่านะเป็นบุญเป็นกุศลของเราเนี่ยแหละที่เราถึงได้มาเป็น บรรจุข้าราชการนะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะตั้งแต่กรมสรรพากรมาเป็นครูบาอาจารย์ มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อาจจะเป็นอานิสงส์ตอนนั้นนะก็ต้องขอบคุณพี่เพื่อนน้องนะที่ฝาก ปัจจัยฝาก ยานะ รักษาโรคนะฝาก เทียนอะไรมาให้เรา เราก็เป็นสะพานบุญไปถวายท่านตรงนั้นพระป่านะ นี่ก็ไม่ได้เข้าไปเลยนะ10 กว่าปีแล้วน่าจะเป็นปี4950นะประมาณนั้นสมัยนั้นละ ดูทำตอนอายุเท่าไหร่ละ30 20 30ก็คือครึ่งชีวิตที่ผ่านมา ตอนนี้ก็มาผ่านมีครึ่งหนึ่ง เราก็ได้มีโอกาสมา อบรมสั่งสอนแนะนำแนวทางครูนะแล้วก็อบรมสั่งสอนนักเรียนอะไรเงี้ยอย่างน้อยอยู่กับคน1,000 คนนะ สอนครูสอนนักเรียน1,000 คนแล้วได้ดีเป็นคนดีที่จะทำจะสร้างประโยชน์ให้คนอื่นกับโลกใบนี้ สักหนึ่งคนนะ 0.1% นะ ก็ถือว่าเป็นพระอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคิดอย่างนี้นะครับจะไปเอาร้อยได้ร้อยอะไรไม่มี ร้อยได้สัก หนึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับยิ่งยิ่งใหญ่แล้วนะ เพราะฉะนั้น ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ เงินเราจะจ่ายก็หลายเรื่องหลายราวเนาะ แต่เงินในการบริหารเนี่ยมันต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการบริหาร เราใช้เงินใช้ สิ่งที่เราหามาได้เนี่ยด้วยความสุจริตของเราเนี่ย แล้วไปสร้างประโยชน์แบบเนี้ยในภาพกว้างภาพรวมนะ ก็จะเป็นผลานิสงส์ไม่ใช่ไปโกงกินเข้ามาไปยักยอกเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้บุญหรอกนะครับแต่ถ้าเราทำด้วยใจทำด้วยตนเอง แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะหนุนนำมาให้เราเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้เป็นแนวคิดในหลักการนะว่า ทำอะไรก็ได้ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเต็มใจนะครับ ทำให้ถูกที่ เหมาะสมนะครับ สิ่งที่ผ่านไปแล้วมันอาจจะไม่ดีนะคิดแล้วก็เสียใจนะ ไม่น่าทำเนี่ย ก็แล้วไป หยาดน้ำกรวดน้ำนั่งสมาธิอธิษฐานจิตนะ ขออภัยขออโหสิกรรมกับเขาไปนะ ก็สมาทานศีลก่อนเนาะ ก็ ขออโหสิกรรมขออภัยทานกรรมนะ แล้วก็ให้เขามาอนุโมทนาบุญกับเราในการ นั่งจิตตภาวนานั่งสมาธินะอะไรต่างๆนะเขาก็จะได้รับรู้นะครับด้วยดวงจิตของเขานะเขาเรียกว่าสื่อสัมพันธ์ทางกรรม อาจจะไม่รู้ไม่เราว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่ได้บอก ก็ไม่ได้บอกกับเขาโดยตรงแล้วก็ ไม่ได้เจอเขาโดยตรงนะ แต่จิตมันก็จะเชื่อมนะเรียกว่าเชื่อมจิตนั่นแหละนะ กรรมมันก็จะสานสัมพันธ์อ๋อนี่มันขออภัยแล้วจากที่มันหนักก็จะเบานะครับจากที่เบามันก็จะ ลดน้อยหายไปนะครับเพราะว่าใครก็ไม่เคยที่จะไม่ผิดพลาดนะ เราก็มีส่วนของผิดพลาดเหมือนกันก็จะชำระกรรมกันไปนะ ว่างๆก็จะมาศึกษาเรื่องกรรมแต่ละประเภทกรรมแต่ละอย่างนะแล้วจะมาคุยให้ฟังว่า มันให้ผลยังไงมันมีผลยังไงกับชีวิตเราชีวิตคนเรานะครับ ในลำดับต่อไปก็แล้วกันนะจะถึงสวนสนบ่อแก้วแล้วนะครับ รถติดมากนะก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศก็พร่ำบ่นให้ฟัง <laughs> อย่างน้อยก็เป็นแนวคิดหลักคิดนะครับให้การดำรงชีวิตของเรา ได้ถูกต้องถูกทางถูกธรรมนะครับ เพื่อเราจะได้ช่วยกัน ค้ำจุนโลกใบนี้ให้มันยั่งยืนและดีขึ้น ตลอดไปนะ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับ ขับรถมันน่ากลัวมีแสงทำไมเขาลงมาเขาถูก อย่าเห็นแก่ตัวเกินไปนะสวัสดีครับ